วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน ข้อเท้าไก่นะครับ ที่เราทำประวัติไว้ว่าเป็นแม่ไหนเนาะเอามาไว้ข้างบนนะครับ โดยการใช้วิธี นี่ครับ กรรไกรตัดเล็บ นะ เอาออกเนาะ พอเราใช้กรรไกรตัดเล็บตัดแล้วเราก็เอาออกได้เลย นี่เห็นไหม ง่ายๆครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ ใส่ที่ปีกแทนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ที่ปลอกขาพอเริ่มแน่นแล้วมันจะรัดขานะ เอาละ อันนี้มี เพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามพีเอฟว่าพีเอฟใช้อะไรในการเอาสาย cable tie นะใส่เข้าไปที่ ปีก นะครับ มันจะเป็นชุดแบบนี้ครับ เราไปร้านที่เขาขาย ร้าน20 บาท บางร้านก็มีนะร้าน20 บาท แล้วก็ร้านที่เขาขายอุปกรณ์ทำเล็บอ่ะ มันก็จะเป็น ในกล่องนี้ก็จะมี ประมาณนี้ครับ เปิดเข้ามาปุ๊บ จะมีอยู่2ชิ้นนะครับ2ชิ้นจะให้ดูนะ นี่จะเป็นเหมือนแบบไม้แคะหูอะแต่มันไม่ใช่นะ เพราะว่ามันจะแบนกว่านะครับเนี่ยไว้แซะข้างเล็บนะครับ แล้วอันเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้เจาะ หนองเหรอ พวกที่เวลาเป็นเล็บขบน่าจะประมาณนั้นนะ หรือว่าไว้แคะอะไรสักอย่างเนี่ย ก็จะมี2อย่างแบบนี้นะครับ ในกล่อง หรือว่าอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ที่ร้านอุปกรณ์นะครับ ก็จะใช้ประมาณ2อย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็เผื่อเราเอาไว้แคะเอาไว้อะไร ในตัวของไก่ได้นะครับตัวนี้ก็เอาไว้เจาะ แบบนี้ นะเอาไว้เจาะ ประมาณนี้2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เจาะแล้วก็เอาสาย cable tie ร้อยเข้าไป พอเราใส่เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เราจะย้ายจากข้อเท้ามาแล้ว ข้อเท้านะครับ มาเป็นที่แขนแทนที่ปีกแทนนะ ก็อยู่ทรงประมาณนี้ เห็นไหมฮะ แล้วแต่ว่าเราจะให้พ่อเป็นสีอะไรแม่เป็นสีอะไรนะครับ พ่ออยู่ฝั่งไหน เราไปเขียนเราไป ติ้งต่างเอาเองว่าพ่ออยู่ซ้าย แม่อยู่ซ้าย พ่ออยู่ขวา แม่อยู่ขวาอะไรอย่างเงี้ย คือพ่อข้างซ้ายแม่ข้างขวาอย่างนี้นะ พ่อสีเหลือง อยู่ข้างซ้ายนะครับ แม่สีขาวอยู่ข้างขวา ก็อยู่ที่เราจะติ้งต่างแล้วเราก็จดไว้นะครับ เราจะได้รู้ไม่ใช่ว่าพอทำประวัติแล้ว พอเอาใส่เบอร์ที่ปีก ใส่พวงที่ปีกใส่เบอร์ที่ปีกเสร็จแล้วไก่จะเก่งมันไม่ใช่ครับ เราจะได้รู้ว่าไก่มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ห่วงใส่ที่ปีก แต่เราจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อพ่อกับแม่ตัวนี้พอใส่กันแล้วมัน เป็นแบบนี้นะครับ ดีประมาณนี้หน้าตาออกมาประมาณนี้ สีสันออกมาประมาณนี้ลูกออกมาตัวเล็กตัวโตได้แค่นี้อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ผมเราจะได้รู้ ว่าพอเราทำแบบนี้แล้ว ลูกออกมา เราจะได้รู้ครับว่าพ่อแม่นี้พอเราเอาเข้ากันแล้วลูกออกมาเป็นสีอะไร นะครับสีอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับลูกออกมารูปร่างแบบไหนเตี้ย สูงผอมอ้วนแบบนี้นะครับผมหรือว่าเฮ้ยคุณ พ่อแม่นี้เข้ากันแล้วลูกเตี้ย2ตัว ลูกสูง2ตัวลูกหุ่นกลางๆ2ตัวอะไรประมาณนี้ครับ พ่อแม่นี้เอาเข้ากันแล้วให้ลูกตัวผู้5ตัวเมีย2แม่นี้เข้ากันได้ลูกตัวเมีย7ตัวผู้1เราก็จะได้รู้เราจะมีประวัติไว้นะครับแล้วเราจะได้ทำการคัดเลือกถูกว่าจะเอาพ่อกับแม่ไหนเข้าด้วยกันเองนะครับ หรือว่าบางคนแบบว่าเฮ้ยอยากได้สีนี้พ่อแม่นี้เอาเข้ากันแล้วได้สีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องสีออกมาเป็นสีแดงสีเขียว สีน้ำเงินสีม่วงแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะจินตนาการไปนะครับหรือว่าออกมาแล้ว พ่อแม่นี้เอาเข้ากันแล้วอ๋อได้ลูก5ตัวพอเราเลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งป่วยตุยหมดหรือว่ามี6ตัวตุยไป3ตัวอย่างเงี้ย บางตัวลูกออกมาแล้วไม่แข็งแรงเลี้ยงอยู่ไป เสร็จพอได้อายุ 4-5 เดือนก็ค่อยๆผอมลงผอมลง เราจะได้รู้ว่าอ๋อพ่อแม่นี้เขาผสมกันแล้ว เอาเข้ามาผสมกันแล้วลูกร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะ หรือว่าพ่อกับแม่นี้เอาเข้ากันเสร็จแล้ว ปีกน้ำ ขนไม่สวย ขนแห้งขนกรอบขนไม่เงางามปีกห่าง ปีกหักง่ายขนหักง่าย นะบางตัวออกมาอ้าวแม่พ่อนี้เข้ากันแล้วลูกมีอาการผิดปกติทางกายภาพหรือทางร่างกาย นะครับ ตาปากเบี้ยวนิ้วหงิกเราจะมีประวัตินะครับเราจะรู้เลยนะครับว่าเป็นแบบไหน นะเราไม่ใช่ว่าโอ้โหพอใส่ห่วงเข้าไปลูกออกมาดีเลิศมันไม่ใช่นะครับหลายคนยังชอบเหน็บแนมกันว่าอ๋อพอมีเบอร์ปีกมีเบอร์ประวัติแล้วเก่งทุกตัวเลยไม่ใช่ครับเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันเข้ากันแล้วมัน พ่อแม่นี้เข้ากันแล้วมันไม่โอเคเราก็เลยไม่ต้องเอาเข้ากันลูกไม่สวยลูกไม่สมบูรณ์ลูกขี้โรคลูกเลี้ยงไม่โตให้เนื้อน้อย อะไรประมาณนี้นะครับผมน้ำนมไม่ค่อยดี ไม่ค่อยกินหญ้า มันก็นี่แหละคือทุกอย่างที่เขาต้องทำประวัตินะครับ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่เอฟยังมีต้องใส่อีก3ตัวงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปใครสงสัยไม่เข้าใจอะไรทักทายถามกันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปละบ๊ายบาย